กราบสวัสดีอาจารย์ภานุวัฒน์ปานแก้วนะครับอาจารย์ปอนที่เคารพนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมนะครับนายณัฐพงศ์กลิ่นมีนะครับรหัสนิสิตหกสี่สองศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สองเก้านะครับ คณะนิติศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับวิทยาเขตพัทลุงนะครับ จะมาในมาตรานะครับสี่มาตราห้าและก็มาตราหกแห่งประมวลกฎหมายอาญานะครับเนื้อหาจะเป็นยังไงเชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะครับ ในส่วนมาตราแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของมาตราสี่นะครับแห่งประมวลกฎหมายอาญานะครับ มาตราสี่นะครับวรรคแรกวางหลักไว้ว่าผู้ใดกระทำความผิดในราชอาณาจักรนะครับต้องรับโทษตามกฎหมาย วรรคสองนะครับการกระทำความผิดในเรือไทยหรืออากาศยานไทยนะครับไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดให้ถือว่ากระทำความผิดในราชอาณาจักรนะครับ มาดูในคำอธิบายของคำว่าหลักดินแดนนะครับอำนาจกฎหมายย่อมเป็นไปตามหลักดินแดนรัฐใดย่อมมีอำนาจอธิปไตยและใช้กฎหมายได้เหนือดินแดนของรัฐนั้นๆดังนี้นะครับหากมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นในอาณาเขตของรัฐใดย่อมตกอยู่ภายใต้อำนาจกฎหมายของรัฐนั้นๆนะครับส่วนที่ว่าอะไรคือราชอาณาจักรไทยนะครับตามมาตราสี่นะครับวางหลักไว้ว่าผู้ใดกระทำผิดในราชอาณาจักรต้องรับโทษตามกฎหมายราชอาณาจักรนะครับตามมาตรานี้นะครับหมายถึงอาณาเขตของประเทศไทย ตามกฎหมายนะครับได้แก่นะครับหนึ่งนะครับพื้นดินและพื้นน้ำเช่นภูเขาแม่น้ำลำคลองหนองบึงเกาะแก่งต่างๆที่ประกอบเป็นประเทศไทยนะครับรวมถึงทะเลภายในด้วยนะครับสองนะครับทะเลอันเป็นอ่าวไทยตามพระราชบัญญัติกำหนดเขตจังหวัดในอ่าวไทยตอนในนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง นะครับสามนะครับทะเลอันห่างจากฝั่งที่เป็นดินแดนของประเทศไทยไม่เกินสิบสองไมล์ทะเลนะครับถ้าเปรียบเป็นกิโลเมตรก็จะประมาณอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองกิโลเมตรนะครับตามประกาศกำหนดความกว้างของทะเลอาณาเขตของประเทศไทยนั่นเองนะครับผมและข้อสี่นะครับอากาศเหนือพื้นดินนะครับที่กล่าวมาในข้อหนึ่งข้อสองและก็ข้อสามนะครับผม กรณีมาตราสี่วรรคแรกนี้นะครับเป็นกรณีที่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทยเท่านั้นนะครับได้แก่การกระทำตั้งแต่ขั้นที่กฎหมายบัญญัติว่าเป็นความผิดคือตั้งแต่มีการลงมือกระทำความผิดตามมาตราแปดสิบนะครับหรือการกระเตรียมที่กฎหมายบัญญัติว่าเป็นความผิดเช่นการจัดเตรียมการวางเพลิง เผาทรัพย์ตามมาตราสองหนึ่งเก้ารวมตลอดจนถึงความผิดสำเร็จได้เกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทยนะครับด้วยนะครับถ้าหากการกระทำนั้นและผลทั้งหมดไม่ได้อยู่ในราชอาณาจักรแต่คาบเกี่ยวกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนายกอยู่ในประเทศไทยนะครับยิงปืนไปถูกนายขอซึ่งยืนอยู่ในประเทศลาวได้รับบาดเจ็บนายขอหนีไปตายที่ประเทศกัมพูชาดังนี้ไม่ใช่มาตราสี่วรรคแรกนะครับต้องพิจารณาการตามมาตราห้าและก็มาตราหกต่อไปอีกกรณีหนึ่งครับผม อย่างไรก็ตามนะครับการกระทำความผิดอาจเกี่ยวข้องกันระหว่างประเทศภายในและภายนอกราชอาณาจักรนะครับอันมีผลกระทบกระเทือนความสงบสุขนะครับภายในราชอาณาจักรได้นะครับกฎหมายจึงขยายอำนาจของ รัฐไปใช้กับการกระทำความผิดดังกล่าวเสมือนกับได้กระทำความผิดในราชอาณาจักรไทยด้วยนั่นเองนะครับผม สองนะครับการกระทำความผิดในเรือไทยหรืออากาศยานไทยนะครับในส่วนของมาตราสี่วรรคสองนะครับวางหลักไว้ว่าการกระทำความผิดในเรือไทยหรืออากาศยานไทยนะครับไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดนะครับให้ถือว่ากระทำผิดในราชอาณาจักรนั่นเองนะครับผม มาตราสี่วรรคสองนี้นะครับมิใช้นะครับ ให้ถือว่าเรือไทยนะครับเรืออากาศยานไทยเป็นราชอาณาจักรไทยนะครับเพียงแต่ให้ถือว่าการกระทำในสถานที่ดังกล่าวไม่ว่าจะอยู่หน้าที่ใดไม่ว่าจะอยู่หน้าที่ใดนี้ครับ สื่อถึงนอกราชอาณาจักรนั่นเองนะครับผมให้ถือว่าได้กระทำในราชอาณาจักรนะครับเท่านั้นเพราะเรือหรืออากาศยานนะครับเป็นยานพาหนะที่เคลื่อนไปมาระหว่างประเทศได้จึงถือเอาเฉพาะการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นในยานพาหนะเท่านั้นนะครับ และเมื่อพิจารณาตามมาตราห้าต่อไปจะเห็นได้ว่ากรณีที่มีผลความผิดได้เกิดขึ้นในราชอาณาจักรนะครับผลนั้นต้องเกิดในราชอาณาจักรที่แท้จริงจึงจะอยู่ในความหมายของมาตราห้านะครับแต่ถ้าหากผลแห่งความผิดนั้นได้เกิดขึ้นบนเรือไทยหรืออากาศยานไทยนะครับ ก็จะว่าผลนั้นนะครับเกิดขึ้นในราชอาณาจักรตามมาตราห้าไม่ได้เพราะเรือไทยหรืออากาศยานไทยไม่ใช่ราชอาณาจักรและกฎหมายก็ไม่ได้ถือว่าเป็นราชอาณาจักรนั่นเองนะครับดังนั้นการยิงคนจากในเครื่องบินไทยขณะจอดที่ญี่ปุ่นนะครับกระสุนไปถูกคนนอกเครื่องบินเป็นการกระทำตามมาตราสี่วรรคสองนะครับเพราะเป็นการลงมือกระทำในเครื่องบินไทยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากยิงจากสนามบินดังกล่าวไปถูกคนในเครื่องบินไทยตายนะครับแม้ผลจะเกิดในเครื่องบินไทยกรณีนี้ไม่เข้ามาตราสี่วรรคสองเพราะไม่มีการกระทำในเครื่องบินไทย แต่ถ้าหากเป็นตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุนนะครับที่อยู่นอกราชอาณาจักรนะครับทำให้ผลเกิดตาม การกระทำความผิดในเรือไทยเรืออากาศยานไทยนะครับรับโทษในราชอาณาจักรโดยอาศัยมาตราหกตามประมวลกฎหมายอาญาได้นะครับส่วนข้อความที่ว่าไม่ว่าจะอยู่ณที่ใด หมายความว่าไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดนอกราชอาณาจักรนะครับถ้าหากเรือไทยหรืออากาศยานไทยนั้นอยู่ในราชอาณาจักรตามมาตราสี่วรรคแรกแล้วเช่น เครื่องบินกำลังบินอยู่เหนือประเทศไทยก็ไม่ต้องใช้มาตราสี่วรรคสองหรือถ้าหากเป็นเรือหรืออากาศยานต่างชาตินะครับจอดอยู่บนพื้นน้ำพื้นดินหรือบินอยู่เหนือราชอาณาจักรไทยก็ใช้มาตราสี่วรรคแรกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของว่าเรือไทยและอากาศยานไทยนั่นคืออะไรนะครับมาเข้าในส่วนแรกก็คือเรือไทยนี่ก็หมายถึงเรือที่กำหนดตามพระราชบัญญัติเรือไทยพุทธศักราชสองสี่แปดหนึ่งนะครับมาตราสี่มาตราแปดและก็มาตราเก้า อากาศยานไทยนะครับหมายถึงอากาศยานตามพระราชบัญญัติการเดินอากาศพุทธศักราชสองสี่เก้าเก้ามาตราสี่มาตราสามสิบและก็มาตราสามสิบเอ็ดนั่นเองนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างนะครับมาตราสี่ครับบริษัทตัวอย่างเช่นบริษัทกอไก่นะครับเป็นบริษัทผลิตเครื่องบินของประเทศญี่ปุ่นประเทศจีนนะครับขออภัยครับได้ผลิตเครื่องบินรุ่นไก่บินให้กับบริษัทขอไข่การบินไทยครับซึ่งเป็นบริษัทของประเทศไทยหนึ่งลำเครื่องบินรุ่นกอไก่ลำนี้ได้จดทะเบียนในประเทศไทยมีสัญชาติไทยเมื่อนายคอควายได้กระทำความผิดบนเครื่องบินลำนี้ไม่ว่าจะอยู่ณดินแดนใดในโลกกลมๆใบนี้นะครับ และมีองค์ประกอบเข้าตามมาตราสี่ของประมวลกฎหมายอาญาจึงถือว่าคอ ได้กระทำความผิดในราชอาณาจักรไทยนะครับดังนั้นศาลไทยจึงมีอำนาจพิจารณาคดีของนายคอได้นะครับผม ต่อไปจะเป็นตัวอย่างคำพิพากษานะครับคำพิพากษาศาลฎีกา สองพันหกร้อยเจ็ดสิบทับสองห้าสามห้า นะครับเหตุเกิดในเครื่องในขออภัยครับเหตุเกิดขึ้นในเรือไทยนะครับเป็นการกระทำความผิดในราชอาณาจักรพนักงานสอบสวนกองปราบปรามกรมตำรวจมีอำนาจตรวจสอบคดีอาญาได้ทั่วราชอาณาจักรจึงมีอำนาจสอบสวนสเบิกความเป็นจำเลยเป็นพยานจำเลยหาใช่เป็นกรณีที่โจทก์อ้างจำเลยเป็นพยานอันเป็นการฝ่าฝืนประมวลกฎหมายวิอาญานะครับ มาตราสองสามสองไม่คำเบิกความของสนำมารับฟังเพื่อประกอบดุลพินิจในการวินิจฉัยคดีได้นะครับจึงจะเห็นได้ว่านะครับเป็นตัวอย่าง คำพิพากษาศาลฎีกานะครับ สองหกเจ็ดศูนย์ทับ สองห้าสามห้า นะครับผม ไปนะครับคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดสามสามห้าทับสองห้าสี่เจ็ด นะครับขณะที่เจ้าพนักงานตรวจพบ ยาเสพติดให้โทษนะครับจำเลยนะครับลงจากเครื่องบินนะครับ มาอยู่ในอาคารผู้โดยสารนะครับของท่าอากาศยานกรุงเทพนะครับเพื่อจะไปขึ้นเครื่องบินอีกลำหนึ่ง จำเลยจึงเข้ามาในราชอาณาจักรไทย แล้วนะครับเมื่อจำเลยมียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายซึ่งตามกฎหมายไทยบัญญัติว่าเป็นความผิด จำเลยจึงเป็นผู้กระทำความผิดในราชอาณาจักรต้องรับโทษตามกฎหมายนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสี่นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของมาตราห้านะครับความผิดใดที่การกระทำไม่ส่วนหนึ่งส่วนใดได้กระทำในราชอาณาจักรก็ดีผลแห่งการกระทำเกิดในราชอาณาจักรโดยผู้กระทำประสงค์ให้ผลนั้นเกิดในราชอาณาจักรหรือโดยลักษณะแห่งการกระทำผลที่เกิดขึ้นควรเกิดในราชอาณาจักรหรือย่อมเล็งเห็นได้ว่าผลนั้นจะเกิดในราชอาณาจักรก็ดีให้ถือว่าความผิดนั้นได้กระทำในราชอาณาจักรนะครับวรรคสองนะครับในกรณีการตระเตรียมหรือพยายามกระทำการใดซึ่งกฎหมายบัญญัติว่าเป็นความผิดนะครับแม้การกระทำนั้นได้กระทำนอกราชอาณาจักรแต่ถ้าหากการกระทำนั้นจะได้กระทำตลอดไปจนถึงขั้นความผิดสำเร็จผลจะเกิดขึ้นในราชอาณาจักรให้ถือว่าการตระเตรียมการหรือพยายามกระทำความผิดนั้นเกิดขึ้นในราชอาณาจักรนะครับมาดูคำอธิบายของมาตราห้านะครับความผิดที่คาบเกี่ยวกันในหลายพื้นที่นะครับตามมาตราห้าวรรค หนึ่งนะครับ ในในมาตราห้าวรรคแรกนี้นะครับแยกออกได้เป็นนะครับหนึ่งนะครับส่วนของการกระทำนะครับความผิดที่ได้กระทำแม้ส่วนหนึ่งส่วนใดในราชอาณาจักรนะครับหมายถึงการกระทำตั้งแต่ขั้นลงมือกระทำความผิดหรือกะเตรียมที่กฎหมายไทยบัญญัติให้เป็นความผิดเช่นนายกยืนอยู่ฝั่งไทยยิงปืนไปถูกคนที่ฝั่งลาวหรือมีคนจี้เครื่องบินจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เครื่องบินญี่ปุ่นนะครับจากพม่านะครับผ่านไทยไปยังประเทศกัมพูชาย่อมต้องมีบางส่วนนะครับของการกระทำเกิดในใน ขณะผ่านน่านฟ้าไทยนะครับจึงมีการกระทำความผิดที่มีส่วนหนึ่งส่วนใดได้กระทำในราชอาณาจักรนั่นเองนะครับ มาตราห้าวรรคแรกนี้ให้ถือว่าความผิดนั้นได้กระทำในราชอาณาจักรดังนั้นถ้าถูกผู้ร้ายที่จี้เครื่องบินดังกล่าวหลบหนีมาเข้ามาในประเทศไทย หรือมีการหลอกลวงหญิง จากจีนผ่านไทยไปยังประเทศกัมพูชาหรือพรากผู้เยาว์จากไทยไปร่วมประเพณีที่ ญี่ปุ่นถือว่ามีการกระทำส่วนหนึ่งส่วนใดได้เกิดขึ้นในราชอาณาจักรการกระทำความผิดไม่ได้เกิดในประเทศไทยทั้งหมดแต่ศาลไทยนะครับก็มีอำนาจพิจารณาคดีดังกล่าวได้นะครับผมแต่ถ้าหากมีการกระทำนอกราชอาณาจักรเช่นนายคอยืนอยู่ฝั่งลาวยิงมาถูกนายขอที่อยู่ฝั่งไทยตายก็ดีหรือกอหลอกลวงของที่อยู่ฝั่งลาวแล้วขอหลงเชื่อแล้วมอบเงินให้กอที่ฝั่งไทยก็ดีเป็นกรณีที่การกระทำความผิดมีผลเกิดขึ้นในราชอาณาจักรนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับผมเครื่องบินของบริษัทเดินอากาศไทยบินระหว่างกรุงเทพกับปีนังคนร้ายได้ซื้อตั๋วติดตามผู้โดยสารคนหนึ่งไปจากกรุงเทพมหานครพอเครื่องบินลงจอดที่หาดใหญ่คนร้ายก็เอะใช้ยาเบื่อผสมในอาหารนะครับให้ผู้โดยสารรับประทานเป็นเหตุให้ผู้โดยสารนะครับหลับไม่ได้สติจนเครื่องบินไปถึงกรุงปีนังนะครับพอเครื่องบินลงจอดที่สนามบินปีนังนะครับคนร้ายก็ลักทรัพย์ต่างๆซึ่งติดตัวผู้โดยสารนั้นไปนะครับแม้การลักทรัพย์นั้นจะเกิดนอกราชอาณาจักรแต่กฎหมายให้ถือว่าการกระทำความผิดในราชอาณาจักรเพราะการกระทำส่วนหนึ่งคือการใส่ยาเบื่อนะครับลงในอาหารให้คนโดยสารรับประทานอาหารนั้น ได้กระทำในราชอาณาจักรดังนั้นศาลไทยจึงมีอำนาจพิจารณาลงโทษคดีดังกล่าวได้นะครับผม สองนะครับส่วนของผลนะครับผลของการกระทำเกิดในราชอาณาจักรนะครับหมายถึงในราชอาณาจักรแท้ๆตามมาตราสี่วรรคหนึ่งเท่านั้น หากเป็นกรณีที่ผลเกิดบนเรือไทยหรืออากาศยานไทยนะครับไม่เข้าข่ายมาตรานี้นะครับโอเคนะครับผลแห่งการกระทำเกิดในราชอาณาจักรนะครับโดยผู้กระทำประสงค์ให้ผลนั้นเกิดในราชอาณาจักรเช่นนายเอยืนอยู่ฝั่งลาวใช้ปืนยิงมาถูกคนไทย เป็นต้นนะครับผม ไปนะครับโดยลักษณะแห่งการกระทำเป็นการพิจารณาตามภาวะวิสัยนะครับอุเทศนะครับ และพฤติการขณะกระทำนะครับผลที่เกิดขึ้นนั้นควรเกิดในราชอาณาจักรนะครับไล่ยิงกันที่ฝั่งลาวใกล้ชายแดนไทยคนบาดเจ็บมารักษาที่โรงพยาบาลฝั่งไทยและตายลงหรืออาจเป็นการกระทำโดยประมาทก็ได้เช่นยิงปืนเล่นที่ฝั่งลาวกระสุนลงมาถูกคนไทยตายนะครับเป็นต้นนะครับต่อไปนะครับโดยผู้กระทำนะครับย่อมเล็งเห็นได้ว่าผลนั้นจะเกิดในราชอาณาจักรเช่นนายเอยืนอยู่ฝั่งลาวใช้ปืนยิงมาที่ขบวนรถไฟนะครับ หรือยิงนกที่เกาะอยู่ใกล้กับคนที่อยู่ฝั่งไทยหรือนายเอวางยาพิษนายบีที่ญี่ปุ่นขณะจะขึ้นเครื่องบินมาไทยนายบีตายเพราะยาพิษมาออกฤทธิ์เมื่อถึงเมืองไทยเป็นต้นนะครับผม มาตราห้าวรรคแรกนี้นะครับหมายความว่าต้องมีผลแห่งการกระทำเกิดในราชอาณาจักร จริงๆนะครับตามมาตราสี่วรรคแรกเท่านั้นนะครับถ้าเป็นผลที่เกิดขึ้นบนเรือไทยเรืออากาศยานไทยนะครับไม่เข้าในส่วนนี้เช่นคนลาวยิงคนลาวด้วยกันและผู้ถูกยิงนะครับมาตายในฝั่งไทยเป็นต้นนะครับผมแต่หากไม่มีผลเกิดขึ้นแม้ผู้กระทำให้ผลนั้นเกิดในราชอาณาจักรแต่ผลไม่เกิดขึ้นจริงเช่น นายเออยู่ฝั่งลาวยิงปืนมาถูกนายแดงที่อยู่ฝั่งไทยด้วยเจตนาฆ่าแต่กระสุนไม่ถูกนายแดง หรือถูกแต่นายแดงไม่ตายนะครับผลไม่เกิดต้องพิจารณาตามมาตราห้าวรรคสองต่อไปนั่นเองนะครับผม สามนะครับหากผลไม่เกิดนะครับเป็นไปตามมาตราห้าวรรคสองได้แก่การตระเตรียมหรือพยายามกระทำนอกราชอาณาจักรนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนายกยืนอยู่ฝั่งประเทศลาวมีเจตนาฆ่านายขอซึ่งยืนอยู่ประเทศไทยนะครับจึงใช้ปืนยิงมาถูกนายขอตายจะเห็นได้ว่าการกระทำนั้นได้ลงมือกระทำนอกราชอาณาจักรแต่ผลคือความตายของนายขอนะครับเกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทย โดยกประสงค์ให้ผลนั้นเกิดขึ้นในราชอาณาจักรด้วยนะครับดังดังนี้นะครับกจึงต้องรับโทษตามกฎหมายไทยศาลไทยจะมีอำนาจนะครับพิจารณาคดีของนายกได้นะครับผม มาตราห้าวรรคสองนะครับจะเห็นได้ว่านะครับ กฎหมายต้องการแยกการกระทำที่เริ่มในราชอาณาจักรตามมาตราห้าวรรคแรกนะครับหรือมีส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับในราชอาณาจักรแยกต่างจากผลหากมีการกระทำนอกราชอาณาจักรถึงขั้นลงมือหรือการเตรียมในกรณีที่กฎหมายบัญญัติว่าเป็นความผิดนะครับแม้จะไม่เกิดในราชอาณาจักรก็สามารถลงโทษได้ใช่ไหมครับ กอไก่นะครับการตระเตรียมการซึ่งกฎหมายบัญญัติว่าเป็นความผิดเช่นการตระเตรียมการเป็นกบฏตามมาตราหนึ่งหนึ่งสี่นะครับซึ่งเข้ามาตราเจ็ดอนุมาตราหนึ่งครับด้วยนะครับการตระเตรียมการเพื่อวางเพลิงเผาทรัพย์นะครับมาตราสองหนึ่งเก้าเป็นต้นนะครับถ้าได้กระทำไปถึง ขั้นความผิดสำเร็จจะมีผลเกิดในราชอาณาจักรแล้วแม้ว่าจะมีการตระเตรียมการนอกราชอาณาจักรก็ถือว่าการตระเตรียมการกระทำความผิดนั้นในราชอาณาจักรนะครับผมไปนะครับการพยายามกระทำการใดนะครับซึ่งกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดเช่นการพยายามฆ่าผู้อื่นนายกอยู่ฝั่งลาวนะครับยิงนายขอที่อยู่ฝั่งไทยหากกระสุนถูกนายขอตายใช้มาตราห้าวรรคแรกหากกระสุนไม่ถูกนายขอนะครับให้ใช้มาตราห้าวรรคสองทำนองเดียวกันพยายามลักทรัพย์นะครับผมซึ่งถ้าได้กระทำไปจนถึงขั้นความผิดสำเร็จจะมีความผิดในเกิดขึ้นในราชอาณาจักรแม้จะมีการลงมือนอกราชอาณาจักรก็ถือว่าการลงมือพยายามกระทำความผิดนั้นในราชอาณาจักรนั่นเองนะครับผม การพยายามหรือการกระเตรียมการมาตราห้าวรรคสองนี้นะครับต้องมุ่งให้เกิดนะครับในราชอาณาจักรที่แท้จริงตามมาตราสี่วรรคแรกเท่านั้น ไม่รวมถึงการมุ่งให้เกิดในเรือไทยหรืออากาศยานไทยในต่างประเทศนะครับดังนี้นะครับการกระทำเริ่มต้นนอกราชอาณาจักรหากมีผลเกิดขึ้นในราชอาณาจักรก็ใช้มาตราห้าวรรคแรกหากผลไม่หากผล ไม่เกิดหรือยังไม่เกิดนะครับใช้มาตราห้าวรรคสองนั่นเองนะครับ นะครับจะเป็นตัวอย่างในการใช้มาตราห้านะครับเฮียงอยู่ในประเทศกัมพูชาตระเตรียมจะเผาบ้านกลมซึ่งอยู่ที่อรัญญประเทศนะครับโดยเฮียงได้ขนน้ำมันเชื้อเพลิงมารออยู่ที่ชายแดนเพื่อเตรียมจะเข้ามาเผาบ้านกลมในประเทศไทยแต่ถูกจับได้เสียก่อนน่าเสียดายนะครับดังนี้นะครับถือว่าเฮียงมีความผิดฐานตระเตรียมการวางเพลิงในราชอาณาจักรศาลไทยมีอำนาจลงโทษนายเฮียงได้ขออภัยครับศาลไทยมีอำนาจลงโทษนายเฮียงได้นะครับตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าวรรคสองนั่นเองนะครับ อาจะเป็นตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นคำพิพากษาศาลฎีกานะครับจะเป็นตัวอย่างนะครับคำพิพากษาศาลฎีกา สี่เก้าศูนย์ห้าทับสองห้าสี่แปด นะครับ การจะถือว่าความผิดใดได้กระทำในราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราห้าต้องปรากฏว่าส่วนหนึ่งส่วนใดในความผิดนั้นได้กระทำในราชอาณาจักรหรือผลในการกระทำเกิดในราชอาณาจักรคดีนี้โจทก์บรรยายฟ้องระบุว่า เหตุทุกข้อหาเกิดในราชอาณาจักรที่บริเวณตำบลใดไม่ปรากฏชัดนะครับอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรแต่ ตามทางนำสืบของโจทก์นะครับได้ความว่าเหตุเกิดต่อเนื่องของประเทศไทยไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดของความผิดได้กระทำในราชอาณาจักรนะครับ และผลการกระทำก็ไม่ได้เกิดในราชอาณาจักรนะครับตามประมวลกฎหมาย อาญามาตราห้าแต่อย่างใดจะถือว่าจำเลยกระทำความผิดในราชอาณาจักรมิได้นะครับผม ต่อไปจะเป็นคำพิพากษาศาลฎีกา ห้าสี่สี่ห้าทับสองห้าห้าสอง นะครับบริเวณทะเลจุดที่เกิดเหตุอยู่ใน เขตต่อเนื่องกับทะเลอาณาจักรซึ่งอาณาเขตซึ่งประเทศไทยมีอำนาจตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศที่จะป้องกันมิให้การละเมิดกฎหมายและข้อระเบียบบังคับเกี่ยวกับศุลกากรได้ประเทศไทยนะครับได้ประกาศเขตอำนาจในเขตต่อเนื่องกับทะเลอาณาเขตตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด แล้วดังนั้นในขณะเกิดเหตุนะครับเจ้าพนักงานตำรวจจึงมีอำนาจตรวจค้นเรือใดๆที่สงสัยว่าจะละเมิดกฎหมายและข้อระเบียบบังคับเกี่ยวกับศุลกากรและจับจุจับกุมผู้ต้องสงสัยว่ากระทำผิดต่อกฎหมายและระเบียบดังกล่าวในทะเลซึ่งเป็นเขตต่อเนื่องได้การจับกุมจำเลยกับพวกจึงชอบด้วยประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาอาญานะครับตลอดจนรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับซึ่งใช้บังคับอยู่ในขณะเกิดเหตุแล้วนะครับผม จำเลยลอยเรือเพื่อให้เรือลำอื่นชักธงชาติไทยมารับช่วงน้ำมันไปจำเลยไปจำหน่ายแก่เรือประมงอีกทอดหนึ่งแม้เหตุจะเกิดที่นอกราชอาณาจักรแต่เห็นได้ว่าจำเลยมีเจตนาประสงค์หรือย่อมเล็งเห็นผลให้เกิดขึ้นในราชอาณาจักรนะครับผม เพราะเรือที่รับน้ำมันจะต้องนำน้ำมันนำน้ำมันไปจำหน่ายให้แก่เรือประมงที่ทำการประมงในทะเลอาณาเขตซึ่งอยู่ในราชอาณาจักรไทยนะครับการกระทำของจำเลยนะครับจึงอยู่ในขั้นพยายาม ต้องด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าวรรคสองจำเลยจึงมีความผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากรพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า มาตรา ยี่สิบ นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับจะเข้าในส่วนของมาตราหกนะครับมาตราหกวางหลักไว้ว่าความผิดใดที่ได้กระทำในราชอาณาจักรหรือที่ประมวลกฎหมายอาญานี้ถือได้ว่ากระทำในราชอาณาจักรแม้การกระทำของผู้เป็นตัวการด้วยกันของผู้สนับสนุนหรือของผู้ใช้ได้กระ ให้กระทำความผิดนั้นจะได้กระทำนอกราชอาณาจักร ก็ให้ถือว่าตัวการผู้สนับสนุนหรือผู้ใช้ให้กระทำได้กระทำในราชอาณาจักรนะครับผม ดังนั้นนะครับเป็นเรื่องความผิดที่กฎหมายนี้ให้ถือว่ากระทำในราชอาณาจักรแม้ว่าตัวการด้วยกันนะครับตามมาตรา แปดสิบสาม หรือผู้สนับสนุนตามมาตรา แปดสิบหก หรือผู้ใช้ตามมาตรา แปดสิบสี่ นะครับจะได้กระทำนอกราชอาณาจักรก็ถือว่ากระทำในราชอาณาจักรนะครับเช่นกใช้ให้ขอมาฆ่าคนในประเทศไทยแม้กจะอยู่นอกประเทศก็ถือว่ากเป็นผู้ใช้ให้ขอกระทำความผิดในประเทศไทย ดังนั้นหากกเข้ามาในประเทศไทยศาลไทยมีอำนาจพิจารณาคดีของกได้นายเออยู่นอกราชอาณาจักรวางยาพิษนายซีนะครับขณะอยู่บนเครื่องบินไทยใช้มาตรานี้ลงโทษได้นะครับผมขอให้สังเกตว่ากฎหมายไม่รวมถึงผู้โฆษณาหรือประกาศมาตรา แปดสิบห้า นะครับด้วยแสดงว่ากฎหมายไม่ประสงค์จะให้ลงโทษผู้โฆษณาหรือประกาศการตีความหมายไปว่าผู้ โฆษณาหรือประกาศคือผู้ใช้นะครับอย่างหนึ่งนะเป็นการเทียบเคียงกฎหมายอาญาซึ่งต้องห้ามนะครับผม สถานทูตไทยนะครับไม่ใช่ราชอาณาจักรนะครับหากแต่บุคคลในสถานทูตมีเอกสิทธิ์และความคุ้มครองนะครับ ตามข้อตกลงระหว่างประเทศนะครับดังนั้นหากมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นในสถานทูตไทยในต่างประเทศนะครับย่อมเป็นการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรหากไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามมาตราเจ็ดมาตราแปดและมาตราเก้านะครับศาลไทยย่อมไม่มีอำนาจนอกเหนือคดีนั้นๆนะครับผม ตัวอย่างนะครับนายกนายขนายคร่วมกันปล้นทรัพย์นายฮนะครับที่ชายแดนไทยแม้ผู้บงการบางคนจะอยู่ในราชอาณาจักรบ้างนอกราชอาณาจักรบ้างก็ถือว่าตัวการทุกคนได้กระทำความผิดในราชอาณาจักรนะครับจึงต้องรับโทษตามกฎหมายไทยตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหกนั่นเองนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกานะครับมาตราหกแห่งประมวลกฎหมายอาญาครับคำพิพากษาศาลฎีกาที่สามสองศูนย์หกทับ สองห้าหกหนึ่งครับจำเลยทั้งสองกับสนะครับตกลงกันโดยสจัดเม็ดแอมเฟตามีนนะครับและให้สายลับนำเม็ดแอมเฟตามีนนะครับของกลางไปส่งมอบให้แก่จำเลยทั้งสองซึ่งรอรับอยู่ที่จุดนัดหมายนะครับเพื่อนำเม็ดแอมเฟตามีนนะครับไปจำหน่ายจำหน่าย ต่อโดยจำเลยทั้งสองนะครับโอนเงินค่าลำเลียงขนส่งให้แก่สายลับแต่เจ้าพนักงานตำรวจเข้าจับกุมจำเลยทั้งสองได้ซะก่อนที่สายลับจะส่งมอบเม็ดแอมเฟตามีนให้แก่จำเลยทั้งสองการกระทำของจำเลยทั้งสองดังกล่าวเป็นการกระทำที่ใกล้ชิดกับความสำเร็จจึงถือได้ว่าการกระทำของจำเลยนะครับ ลงมือกระทำความผิดไปโดยตลอดแล้วแต่การกระทำไม่บรรลุผลเพราะถูกจับกุมซะก่อนการกระทำของจำเลยทั้งสองครับจึงมีความผิดฐานร่วมกันพยายามมีเม็ดแอมเฟตามีนของกลางไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและฐานสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและได้มีการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะ เหตุที่ได้มีการสมคบกัน เป็นการกระทำอันเกี่ยวกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทแต่กฎหมายจะมีบทเท่ากันให้ลงโทษฐานร่วมกันพยายามมีเม็ดแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายซึ่งต้องระวาง โทษเช่นเดียวกับผู้กระทำความผิดสำเร็จตามพระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิด เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาตรา เจ็ด นั่นเองนะครับผม นะครับวันนี้ผมนะครับนายณัฐพงษ์ กลิ่นหมีนะครับรหัสนิสิตหกสี่สองศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สองเก้าคณะนิติศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับหากมีเนื้อหาผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขอน้อมรับและก็ขอรับคำแนะนำและก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับ